เคยเป็นกันไหมครับ เวลาคุยงานหรือแม้แต่เรื่องส่วนตัว มันต้องมีฝ่ายหนึ่งชนะ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งแพ้ตลอดเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่จะเปลี่ยนมุมมองนี้ไปแบบสิ้นเชิงเลยครับ นั่นก็คือการคิดแบบชนะ-ชนะ ซึ่งเป็นอุปนิสัยข้อที่ สี่ จากหนังสือระดับตำนานอย่าง เจ็ด อุปนิสัยสำหรับผู้มีประสิทธิผลสูง ที่จะมาปลดล็อกความสำเร็จในทุกความสัมพันธ์ของเรากันครับ เอาละครับ ลองมาถามใจตัวเองกันดูจริง ๆ จังๆ สักทีนะคะ ในทุกความสัมพันธ์เลย ไม่ว่าจะที่ทำงานหรือที่บ้าน เรากำลังมองหาผู้ชนะ หรือว่ากำลังมองหาทางออกที่ทุกคนแฮปปี้คำตอบของคำถามนี้เนี่ยอาจจะบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเราได้มากกว่าที่คิดนะคะ โอเค ก่อนที่เราจะไปถึงจุดที่เรียกว่าชนะใจตนอื่นได้เนี่ย มันมีด่านแรกที่สำคัญกว่านั้นเยอะเลยครับ นั่นก็คือการชนะใจตัวเองให้ได้ก่อน เอ๊ะ แล้วมันเกี่ยวกันยังไง มาดูกันครับ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ เลยนะครับ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ย มันก็เหมือนการสร้างบ้านนั่นแหละ อุปนิสัย สาม ข้อแรกมันคือการตอกเสาเข็มให้ตัวเองครับทำให้เราแข็งแกร่งจากข้างใน พอฐานรากเราแน่นปึกแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้แหละ เราถึงจะพร้อมไปสร้างบ้านหลังใหญ่ที่สวยงามกับคนอื่นได้ ซึ่งนั่นก็คืออุปนิสัยข้อ สี่ถึงหก นั่นเองครับ และอะไรล่ะ คือกำแพงที่ใหญ่ที่สุดที่ขวางเราไว้ มันคือกับดักความคิดครับ กับดักที่เราหลาย ๆ คนอาจจะติดอยู่โดยไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ นั่นก็คือความคิดแบบแพ้ชนะนี่แหละ คือตั้งแต่เด็กเลยนะ เราถูกสอนมาตลอดว่าโลกนี้มันคือการแข่งขัน ใช่ไหมครับ ทั้งเรื่องเกรดในห้องเรียนเอ่ยการแข่งกีฬาเอ่ยหรือการถูกเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้ สิ่งเหล่านี้แหละครับที่มันค่อยๆ ปลูกฝังความคิดที่ว่า เฮ้ย ถ้ามีคนชนะมันก็ต้องมีคนแพ้สิ แล้วที่น่าเศร้าก็คือ เราดันพกความคิดนี้ติดตัวมาใช้ในทุกความสัมพันธ์ตอนโตด้วยนี่สิ ในที่ทำงานนี่เห็นภาพชัดสุดๆ เลยครับ หัวหน้าที่คิดว่าลูกน้องต้องแพ้เพื่อให้ตัวเองชนะ ถามว่าชนะไหมอาจจะชนะนะ แต่เป็นชัยชนะสั้นๆ ครับ เพราะในระยะยาวเนี่ยได้ทีมที่เต็มไปด้วยความกลัวไม่ไว้ใจกัน กลับกันเลยครับ หัวหน้าที่มองหาชัยชนะร่วมกัน แบบนี้สิถึงจะสร้างทีมที่ทั้งแกร่ง ทั้งภักดี แล้วก็มีไอเดียใหม่ๆ ตลอดเวลา กับเพื่อนร่วมงานก็เหมือนกันเป๊ะเลย การพยายามจะเอาชนะกันไปมาเนี่ย มันก็เหมือนเราพยายามจะยัดจิ๊กซอว์ของเราลงไปในช่องของคนอื่น มันไม่เคยพอดีหรอกครับ มีแต่จะพังกันหมด แทนที่จะมาช่วยกันต่อภาพใหญ่ให้เสร็จสวยๆ แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะคือในครอบครัวครับ การเลี้ยงลูกแบบที่ว่าพ่อแม่ต้องชนะเสมอเนี่ย ผลที่ได้อาจจะเป็นเด็กที่เก็บกด ไม่กล้าพูด ไม่กล้าคิด แต่ถ้าเราใช้แนวทางแบบชนะ-ชนะนะครับ มันจะสร้างพื้นที่ปลอดภัยที่ทำให้ครอบครัวเราแข็งแรง มีแต่ความรักและความเข้าใจครับ แล้วเราจะหนีออกจากกับดักนี้ได้ยังไง คำตอบคือ ต้องเปลี่ยนมุมมองครั้งใหญ่เลยครับ มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนวิธีคิดนะ แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลกทั้งใบ มองความสัมพันธ์ทั้งหมดไปเลย นี่แหละครับ หัวใจของมัน ชนะชนะเนี่ย มันไม่ใช่แค่เทคนิคการพูดคุยนะ แต่มันคือปรัชญาเลยที่มาจากทั้งสมองและหัวใจ ที่เชื่อจริง ๆ ว่าเฮ้ยโลกนี้มันมีความสุข ความสำเร็จมากพอสำหรับทุกคนนะ มันคือการมองหาความร่วมมือ ไม่ใช่การแข่งขันครับ อ่ะ ลองมาดูทางเลือกทั้งหมดในตารางนี้กัน ไม่ว่าจะเป็นชนะแพ้ที่ที่สุดก็ได้แต่ศัตรู หรือแพ้ชนะที่ทำให้เราดูอ่อนแอ หรือที่แย่สุดๆ แพ้แพ้คือพังกันไปข้างหนึ่งเลย เห็นไหมครับว่ามันมีแค่ชนะชนะทางเดียวเท่านั้น ที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่มันยั่งยืน แล้วก็สำเร็จจริง ๆ ในระยะยาว ไอการคิดแบบชนะชนะเนี่ยมันก็เหมือนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่กิ่งก้านใบสวยๆ ที่เราเห็นจากข้างนอกนะ แต่มันต้องมีรากที่แข็งแรงมากๆ สาม อย่างคอยค้ำอยู่ ซึ่งราก สาม อย่างนั้นคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน และนี่แหละครับสามเสาหลักที่ค้ำจุนแนวคิดชนะชนะเอาไว้ หนึ่งเลยก็คือ ความซื่อสัตย์ครับ หรือการที่เรายึดมั่นในคุณค่าของตัวเอง สอง คือวุฒิภาวะ ซึ่งก็คือความสมดุลระหว่างความกล้ากับความเห็นอกเห็นใจ และสุดท้ายคือ ความคิดแบบเผื่อแผ่ครับ คือการที่เชื่อว่าโลกนี้มีพอสำหรับทุกคน มาดูกันที่เสาแรกเลย ความซื่อสัตย์พูดง่ายๆก็คือ การที่เราพูดในสิ่งที่เราเชื่อ และทำในสิ่งที่เราพูดจริง ๆ เมื่อเราซื่อสัตย์กับตัวเอง แล้วก็ซื่อสัตย์กับคนอื่นนะ มันจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า ความไว้วางใจขึ้นมา ซึ่งไอ้ความไว้วางใจเนี่ยแหละครับ คือสกุลเงินที่แพงที่สุดในทุกความสัมพันธ์เลย ต่อมาเสาที่สองครับ วุฒิภาวะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับอายุเลยนะ แต่มันคือความสมดุลครับ สมดุลระหว่างความกล้าที่จะบอกว่าเราต้องการอะไร กับความเข้าอกเข้าใจที่จะรับฟังว่าอีกฝ่ายน่ะต้องการอะไร ต้องมีทั้งสองอย่างนี้ ภาพนี้อธิบายได้ชัดเจนสุดๆเลย คือถ้าเรากล้าอย่างเดียวเลย แต่ไม่สนใคร มันก็จะกลายเป็นแบบชนะแพ้ที่ดูแข็งกร้าวไป แต่ถ้ากลับกันเราเข้าใจคนอื่นไปหมด แต่ไม่กล้าพูดเพื่อตัวเองเลย มันก็จะกลายเป็นแพ้ชนะยอมเขาตลอด ดังนั้นชนะชนะที่แท้จริงเนี่ย มันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อสองอย่างนี้มันสมดุลกันเป๊ะๆเท่านั้นครับ และมาถึงเสาสุดท้ายครับ ความคิดแบบเผื่อแผ่ มันคือความเชื่อที่ว่าพายแห่งความสำเร็จเนี่ยมันชิ้นใหญ่พอสำหรับทุกคน มันตรงข้ามกับความคิดแบบขาดแคลนเลยนะ ที่มองว่าถ้าใครได้ไปชิ้นหนึ่งแปลว่าเราจะอด คนที่คิดแบบนี้ได้นะครับ จะยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นได้จากใจจริง เพราะรู้ดีว่ามันไม่ได้มาแย่งอะไรไปจากเราเลย โอเค ฟังดูดีมากเลยในทางทฤษฎีใช่ไหมครับ แต่คำถามที่สำคัญที่สุดคือ แล้วในชีวิตจริงล่ะ เวลาต้องคุยเรื่องยากๆ ต้องเจรจาอะไรแบบนี้ เราจะเอาไปใช้ยังไง มาดูขั้นตอนกันเลย นี่คือ สี่ ขั้นตอนง่ายๆ ที่เอาไปใช้ได้จริงเลยนะครับ ขั้นแรกเลย แยกคนออกจากปัญหา คือเราไม่ได้สู้กันเองนะ แต่เรากำลังจับมือกันสู้กับปัญหา ขั้นที่ สอง มองให้ลึกไปถึงความต้องการจริง ๆ ไม่ใช่แค่จุดยืนแข็งๆที่แสดงออกมา ขั้นที่ สาม ช่วยกันคิด ช่วยกันระดมสมอง หาทางเลือกใหม่ๆ ที่บางทีมันอาจจะดีกว่าที่ต่างคนต่างคิดมาตอนแรกซะอีก และสุดท้ายครับ ก็ตกลงกันในทางออกที่ทุกฝ่ายรู้สึกว่า เออ เราชนะไปด้วยกัน
เอาละครับ ก่อนจะจบกัน มีคำถามสำคัญข้อหนึ่งที่ต้องคุยกัน ไอการคิดแบบชนะ-ชนะเนี่ย มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดในทุกๆสถานการณ์จริงเหรอ
คำตอบของคำถามนี้อาจจะทำให้หลายคนแปลกใจนะครับ คำตอบก็คือไม่เสมอไปครับ คือถึงแม้ว่าชนะชนะจะเป็นเป้าหมายหลักของเรานะ แต่ในบางสถานการณ์ เช่น อีกฝ่ายไม่มีความจริงใจเลย หรือกำลังทำในสิ่งที่ผิดแบบชัดๆ การยืนหยัดเพื่อความถูกต้องเนี่ยอาจจะสำคัญกว่าการยอมกันครับ บางทีทางเลือกที่ดีที่สุด อาจจะเป็นการไม่ตกลงหรือ no deal ไปเลยก็ได้ และสุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำพูดที่ทรงพลังมาก ๆ จากผู้เขียนเองเลยนะครับ ที่ว่าในระยะยาว หากไม่ใช่การชนะของทั้งสองฝ่าย เราทั้งคู่ก็จะแพ้ นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ในโลกที่ทุกอย่างมันเชื่อมถึงกันหมดแบบนี้ การมองหาชัยชนะร่วมกัน มันไม่ใช่แค่ทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ แต่มันอาจจะเป็นทางรอดเดียว ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนได้อย่างแท้จริง